สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่อมบวบงูใส่เนื้อหมูนะคะ อาหารอีสานแบบบ้านๆแซ่บๆค่ะ ขั้นตอนและวัตถุดิบใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เรามาตำเครื่องแกงนะคะ ตะไคร้หั่นสองต้น พริกแห้ง หกถึงเจ็ด เม็ด ตำให้ละเอียดดีก่อนค่ะ หลังจากเราตำละเอียดแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้จะใส่หอมแดงตามลงไป สิบถึงสิบห้า หัวนะคะ ก็ตำไม่ต้องละเอียดมากเกินไปค่ะ ตำพอหยาบๆค่ะ ถ้าใครไม่อยากตำเครื่องแกงนะคะ สามารถซื้อพริกแกงเผ็ดมาทำได้เลยค่ะ หลังจากเราตำเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ นำเครื่องที่ตำลงหม้อ แล้วก็นำเนื้อหมูหั่นค่ะ สี่ร้อยกรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะรวนเนื้อหมูนะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อหมูคาวค่ะ และก็น้ำแกงเขาจะออกมาอร่อยเข้มข้นค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะปรุงเครื่องพร้อมกับการรวนหมูเลยนะคะ ใส่ผงนัวตามลงไป หนึ่ง ช้อนชาค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้า สองทัพพีเล็กค่ะ และก็ให้ใส่ผงปรุงรสหมู หนึ่ง ช้อนชานะคะ แล้วก็รวนหมูให้สุกดีเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ให้รวนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งเติมน้ำค่ะ เราจะใส่มะเขือเปราะหั่นตามลงไป ห้าถึงหก ลูกนะคะ ที่เราใส่มะเขือเปราะตามลงไปนะคะ เพราะว่ามะเขือเขาสุกยากค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำตามลงไป สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ ปิดฝาต้มน้ำให้เดือดจัดเลยค่ะ พอเราต้มน้ำแกงมาจนเดือดจัดมะเขือเขาก็สุกแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะมาชิมรสชาติกันค่ะ ส่วนวิธีการปรุงรสชาตินะคะ ก็สามารถปรุงเพิ่มหรือว่าชิมตามใจชอบได้เลยนะคะ เราจะใส่บวบงูตามลงไป สี่ลูกหั่นค่ะ และก็ผักชีลาวนะคะ สองมัดค่ะ ส่วนผักชีลาวนะคะ ครัวอร่อยจังใส่ สองมัดเล็ก มัดละห้าบาทค่ะ แล้วก็คนผักให้เข้ากันดีเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใส่ข้าวคั่วหอมตามลงไป สองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่พริกสดตามลงไปนะคะ สี่ถึงห้า ลูกค่ะ ตามชอบได้เลยนะคะ ปิดฝาหม้อต้มน้ำให้เดือดจัดอีกรอบค่ะ พอสุกแล้วนะคะ เราจะไปตักเสิร์ฟใส่ถ้วยรับประทานกันค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อ่อมบวบงูใส่เนื้อหมูอาหารอีสานแบบบ้านๆแซ่บๆค่ะ ทุกคนเคยกินไหมคะ บวบงูนะคะ อร่อย เขาจะมีรสชาติหวานมากๆเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรของครัวอร่อยจังเองค่ะ ทุกคนสามารถนำสูตรนี้ไปลองทำทานที่บ้านกับครอบครัวได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวอร่อยจังก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ